ซุปตาดังเต็มเรื่องแต่เรตติ้งดันตก เปิด 5 ละครฟอร์มยักษ์ไทย แฟนละครเผยเหตุที่ไม่ดู กระแสละครไทยแต่ละช่องบอกเลยว่าทำออกมาแข่งกันและชิงเรตติ้งกันสนุกดีทีเดียวค่ะ แต่ก็มีละครบางเรื่องที่แป๊กแฟนละครหลายคนไม่ดูอาจจะด้วยเนื้อเรื่องหรืออะไรก็ตาม แต่วันนี้เราจะพามาส่อง 5 ละครสุดแป๊กของวงการบันเทิงไทย จะมีเรื่องไหนบ้างมาส่องกันค่ะ เริ่มที่เรื่องแรกสองเสน่หาคิมเบอร์ลี่-เจมส์ มาเป็นละครดราม่าสุดเข้มข้น แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเมื่อดูชื่อพระนางและแนวละครที่ร้ายๆแรงๆน่าจะยืนหนึ่งเป็นละครแห่งปีได้เลย แต่ผลลัพธ์เรื่องเรตติ้งกลับออกมาตรงกันข้าม เรื่องที่ 2 คือเกาะรักกลหัวใจ ละครเบาสมองดูได้ทั้งครอบครัวของช่อง 7 HD ละครเรื่องนี้นำแสดงโดยเนย ปภาดา และบลิว วรพล แต่แล้วเรตติ้งคือผิดคาดมาก หลายๆคนเดาว่าอาจจะเป็นเพราะพระนางนั้นคือนักแสดงหน้าใหม่ไม่คุ้นตาทำให้ส่งผลกับเรตติ้งที่น้อยไม่มีคนดู เรื่องที่ 3 ลางรักพรางใจ อีกเรื่องของช่อง 7 ที่ผิดฟอร์มละคร เพราะน่าจะทำเรตติ้งได้ดีกว่านี้จากบทประพันธ์ที่มีคอนิยายหลายคนติดตาม แต่สาเหตุนั้นก็คงจะเหมือนเกาะรักกลหัวใจที่พระนางอย่างโดนัทพระพลและปูเป้เกษรินเอาคนดูไม่อยู่ โดยเฉพาะในกรณีนี้ดูเหมือนจะอยู่ที่นางเอกมากกว่าพระเอกอย่างหนุ่มโดนัทเพราะสาวปูเป้เจอเหน็บแนมมาตั้งแต่เริ่ม เรื่องที่ 4 ของช่องวัน31ละครบู๊ในตำนานกลับมารีเมคใหม่อีกครั้ง โดยเรื่องนี้นำแสดงโดยแบงค์ทิติประกบคู่พีคภรรัสยา เป็นละครที่ไม่ค่อยมีกระแส และเมื่อละครออนแอร์เรตติ้งน้อยทำให้ตอนจบจบลงไปแบบเงียบๆ จุดอ่อนของเรื่องในสายตา เวอร์ชันนี้เปลี่ยนคาแรคเตอร์ให้พระนางเด็กโลกแบงค์ทิติประกบคู่พีคภรรัสยา จนทำให้เชื่อไม่ได้ว่าเป็นละครบู๊เรื่องที่ 5 ดวงใจในมนตราได้คู่จิ้นที่เป็นคู่จริงอย่างโตโน่นิชามาเล่นคู่กันอีกครั้ง แต่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่ถูกใจคนดูเท่าที่ควร เรตติ้งที่ออกมานั้นต่ำกว่าเกณฑ์มากมาย แม้ว่าเคมีของโตโน่นิชาจะเข้ากัน แต่ก็ไม่สามารถดึงใจคนดูได้ โดยจุดอ่อนของเรื่องนี้นั้น ชาวเน็ตมองว่าเคมีของโตโน่และนิชาในจอดูไม่ฟินเท่านอกจอ เนื้อเรื่องแนวละครแบบข้ามภพข้ามชาติ ที่ช่วงเวลานั้นช่อง 3 ฉายติดกันมากไป จนดูซ้ำจำเจ